สวัสดีครับผม ผมเป็นคนขยันครับ ผมทำงานประจำนะครับทำ9โมงเลิก5โมงเย็นชิวๆครับสบายๆนะครับผมวันนี้ก็เช่นเคยนะครับ ตอนเช้าผมต้องไปทำงานแล้วครับบ๊ายบายเดี๋ยวไปทำงานไปรถติดข้างนอกกันรถข้างนอกรถติดมาก ผมชอบมากครับผมไปทำงานกันครับ
เอาเดี๋ยวจะไปไหน
เอ้าไปทำงานไง
เอาเดี๋ยวนี้ก็ทำงานออนไลน์กันหมดแล้ว
เฮ้ยเหรอเฮ้ยทำงานออนไลน์เหรอนี่แหละครับทำงานออนไลน์มันง่ายนิดเดียวนะครับผมนี่แหละครับการทำงานประจำมันต้องแบบเยอะแยะมากมายวันนี้นะครับผมมีไลฟ์สไตล์ที่ไม่ต้องทำงานประจำแล้วนะครับนี่ครับเสื้อแบบนี้ถอดเลยครับผมจึ๊บ คึบ ทิ้งได้เลยครับนี่ถอดเห็นครับผม จึ๊บ ปุ๊บ นี่ ชิลครับชีวิตชิลๆแบบนี้ผมว่ามันมีความสุขนะครับผมรายได้แบบ passive income นะครับผมรายได้ประจำนะครับผมนี่แหละครับศรีกรุงโบรกเกอร์พรบออนไลน์ by เบียร์นะครับเบเอ็กซ่านะครับถ้าพี่น้องคนไหนที่จะมีไลฟ์สไตล์ที่อยู่บ้านแล้วมีรายได้แบบนี้นะครับพี่น้องทักมาได้เลยครับ 0934919829 ID Line นะครับ 0934919829 นี่ครับสบายๆสไตล์เบียร์เอ็กซ่าสวัสดีครับ